ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ชาวมอญในประเทศไทยและชาวมอญที่เข้ามาเป็นแรงงานในประเทศไทย ได้ร่วมงานเทิดพระเกียรติ ในวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยการตั้งโรงทานณบริเวณพิธี ท้องสนามหลวง พร้อมได้เผยแพร่ภาพแสดงประวัติศาสตร์วัฒนธรรม ต่างๆของชาวมอญมาจัดแสดงเพื่อได้เกิดความเข้าใจ เตรียมตัวที่จะเข้าสู่เสรีอาเซียนมากขึ้น พอตกเย็นก็ร่วมกันเดินพาเหรดเทิดพระเกียรติด้วยความเข้มแข็ง
นไปปอยก็ดีอ่าตัวนี้มันต้องก็ยังก็โยก็รบอยแปะจะมอจะมอดอนยิง มันได้กระเตะตลอดก็แตะแล้วก็ก็ปอยหมอ อ่ามันได้แปรกันเลยอ่าเดินก็เออก็ว่ากันได้รองเจ้าหน่อยจะชอบหลอดเอ๊ะนี่นี่นี่ เด้รอยสนายก็อาจิกลารอสมัยเดียวกันดิแม่มามาจึกลาตัวนี้แปะ
แล มองละกตาเจ้า แลไม่ต้องว่า